เราได้ดูแรมบ้าสมเด็จศิษย์อคนทางซ้ายนะครับ วิ่งรอบไปทีหนึ่งร้อยห้าสิบรอบและตอนเย็นครับเขาพบกับ Chalang ศิลปกรหรือว่าแชลงปอประสบผล แรมบ้าวันนี้มาเกินพิกัดหนึ่งปอนด์นะครับก็เลยต้องวิ่งรอบไปทีหนึ่งร้อยห้าสิบรอบในตอนเช้าตอนเย็นชกแล้วครับดูซิว่ากำลังขาเขาจะหมดไปหรือเปล่า แชลงนั้นนักชกจากอำเภอแสวงหาอ่างทองครับนี่คุณอู๊ดเกียรติสันติครับหัวหน้าคณะของสมเด็จศิษย์อเจ้าของฉายาแรมบ้ายกที่หนึ่งและสองรวมกัน แชลงนั้นสุดยอดฝีมือครับเป็นดาราเดิมพัน ตะเวนเก็บเงินเดิมพันมาแล้วนี่ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำทีเดียวครับ ปีนี้อายุยี่สิบสามสมเด็จนั้นปีนี้อายุสิบแปด เมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีนี้ครับแชลงเคยชนะอย่าง เรียกว่าพลิกล็อกมาแล้วครั้งหนึ่งวันนี้สมเด็จมาล้างตา แต่ว่าสมเด็จนั้นวันนี้ก่อนชกตอนเช้านะครับท่านผู้ชมก็คงจะชมแล้วครับนี่คุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์ครับผู้โปรโมทศึกวันนี้โดนแข้งซ้ายแลกกับหมัดซ้าย ตอนเช้านั้นต้องวิ่งรอบไปทีหนึ่งร้อยห้าสิบรอบผู้ชมก็เลยให้เป็นรองนิดหน่อยครับสมเด็จแต่ว่าดุแล้วครับแรมบ้าบูตลกขบขันดูครับ เดินเข้าไปหาแล้วไฟที่แล้วแพ้วันนี้ก็ขอล้างตาครับเตะขวาต่อยขวาตามสูตร แชลงนั้นประเภทจังหวะฝีมือครับ หมุนออกข้างวางแข้งซ้ายแข้งซ้ายของแชลงนี่อย่าไปล้อเล่นนะครับวางแล้วถีบ มวยรุ่นไอแอดนี่เจอมาแล้วทั้งสิ้นครับประเภทยอดมวยอื้อหือลูกนี้เกือบเตะท้ายทอยเลยนะครับ ดูว่าแรมบ้าบูตลกขบขันนั้นตอนเช้าต้องวิ่งรอบไปทีถึงหนึ่งร้อยห้าสิบรอบนี้กำลังขาจะเป็นอย่างไรครับแม่ทำท่าจะต่อยขวาเลยทำท่าจะเตะขวาแล้วไปต่อยขวาครับ นี่เคยเป็นแชมป์วิ่งมินิมาราธอนมาแล้วนะครับแรมบ้า วิ่งร้อยห้าสิบรอบรอบเวทีนั้นเรื่องธรรมดาครับดึงจังหวะออกไป เขี่ยข้างล่างสักทีหนึ่ง แม่ง้างหมัดแล้วดูครับทำท่าจะต่อยกลายเป็นเตะทำท่าจะเตะกลายเป็นต่อยไปแล้วครับ แม่เล่นพลิกโผกลางอากาศโดนแล้วครับ อือชวนทะเลาะครับ ว่ามั่นใจอือเอาแล้วครับ มั่นใจในกำลังขาตัวเองครับ นี่คุณอูตะโกนครับสั่งเดินครับเตะขวาเตะขวาโดนโต้ขวาเหมือนกัน อือต่อยทั้งตัวเลยนะครับ ดูว่าวันนี้จะบู๊ตลบขบขันได้หรือเปล่าแรมบ้า วางขวาเตะต่อยขวาแทงซ้ายไม่รุนแรงครับ กรรมการอุดมดีกระจ่างบอกว่าออกมานอกเชือกหน่อย เขี่ยข้างล่าง โดนซ้ายทีหนึ่ง หมดยกพอดีแม่หันไปมองครับ หันไปตะโกนกับคนดู คนดูถ้าไม่เชียร์เขาก็ต้องตะโกนบอกเชียร์กันหน่อยสิเชียร์กันหน่อยสินั่นคือแรมบ้าสมเด็จศิษย์ออกครับแม่วางแข้งขวานี่เต็มเต็มเลยนะครับ ลูกนี้แม่ถ้าไม่ก้มนิดนี่สงสัยเข้าท้ายทอยครับนี่ฉลบหลังไป ขว้างหมัดขวาโดนแข้งขวา แม่แต่แกรุกไล่ชวนทะเลาะจริงๆครับ อือหือโดนแข้งซ้ายดอกนี้เต็มๆครับโต้ด้วยหมัดขวาเหมือนกัน หมดยกที่สองนี่คุณอู๊ดสอนสมเด็จก็ปัดออกข้างแล้วยิงหมัดสาดแข้ง ให้มีหมัดยับนำแล้วก็สาดแข้งนี่ครับมีทั้งหมัดทั้งแข้งหมดยกที่สองที่ทางฝ่ายคุณนเรศอิ่มแก้วครับหัวหน้าคณะศิลปากรก็มาสอนแฉลง หมดยกที่สองครับราคาของแฉลงได้เปรียบเพิ่มขึ้นเกือบหนึ่งเท่าตัวแล้วครับ ชมกันต่อยกที่สามครับท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้ไม่มียกสี่ยกห้านะครับจบลงที่ยกนี้ ยึกยักล่อหลอกวางแข้งขวาไม่เข้าครับ กางเกงสีแดงแรมบ้าในมวยพัทยานะครับวางแหมลูกนี้เข้าครับ ชื่อจริงเพราะมากครับศิลาศักดิ์ ในการที่แฉลงนั้นชื่อหวานเหลือเกินครับชื่อจันแรม แหมชื่อเหมือนสุภาพสตรีเลยนะครับวางแข้งขวาไม่เข้าครับปลายปลายเท้า ดูวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับแรมบ้าหรือว่าเกิดขึ้นกับแฉลงครับ สาดแข้งซ้ายก็ไม่เข้าท่านผู้ชมอย่ากระพริบตานะครับ ฮุกเอาแล้วครับมีศอกกลับ ว่าวันนี้ต่อยหลวมๆครับ สมเด็จก็เดินเหมือนเดิมครับ มวยบู๊ครับถอยหลังไม่ค่อยเป็นสมเด็จนี่แต่ในความบู๊แกมีความตลกขบขันอยู่ด้วยแม่ ออกลูกแม่มวยแกนอกตำราบางจังหวะครับทำท่าจะต่อยก็ไม่ต่อยคว้าคอจะแทงเข่าก็ไม่แทง ขยับยึกยักล่อหลอก จับทางลำบากครับ แกเป็นมวยแปลกๆเหมือนนิสัยแก ลีลาการชกคล้ายๆกัน เอ้าแล้วครับยิงหมัด สมเด็จพยายามไล่ต้อนให้เข้ามุมอับ คว้าคอมาแทงเข่าสักทีหนึ่ง แฉลงก็หมุนวนครับมวยจังหวะฝีมือ โดนแกเฉยๆครับเจ็บก็ไม่โกรธ เขี่ยล่างวางแข้งก็ไม่โดนปราบปลายครับเอาแล้วครับสมเด็จเริ่มจะรุกหนักแล้ว แฉลงไม่เป็นเป้านิ่งครับบางจังหวะเดินเข้าหาซะด้วยซ้ำไป วางขวาสักทีหนึ่ง ว่าเอาแล้วครับโดนหมัดฮุกลูกนี้แกว่งไปเหมือนกันครับแฉลงโดนฮุกขวาเอาแล้วครับต้องถอยครับโอ้โหลูกนี้เตะปลายคางครับ กรรมการไม่นับเลยครับเทคนิคน็อกเอาท์เลย โอ้โหโดนฮุกขวาก่อนดูครับดูลีลาการเต้นของแรมบ้า โอ้โหฮุกขวาเข้าขมับครับแกว่งเตะสาดปลายเท้าเข้าปลายคางเลยนะครับ ขนาดโดนปลายปลายเท้าครับแต่ว่าโดนจุดโฟกัสพอดีดูครับดูเต้น โอ้โหแรมบ้าครับ ดูครับ แหมฉีกขาออกลูกยิมนาสติกเลยครับตีลังกาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหดูอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหดูครับ แม่เฮ้ยดูครับโอ้โหแรงดีเหลือเกิน แม่ชกอีกสิบสองยกสบายๆครับ ดูภาพช้าครับดูครับฮุกลูกนี้โดนขมับนะครับโดนกกหูแกว่งเลยนะครับ แกว่งแล้วไปเตะตามครับปลายเท้าเข้าปลายคางนะครับดูนะครับ นี่ครับปลายเท้าแต่ว่าเข้าจุดโฟกัสพอดีเลยครับถ้าโดนไม่เต็มแข้งไม่โดนเต็มหลังเท้านะครับแต่ว่าโดนจุดจริงๆครับดูอีกครั้งครับ แม่ขยับหลอกจะเตะแล้วฮุกครับแกว่งเลยครับแฉลง สมเด็จเห็นครับลุกไล่ ดูครับปลายเท้านะครับ อือหือ